สวัสดีครับ หายหน้าหายตากันไปนาน ก็ภารกิจเยอะครับ นิวแลนด์ฟาร์ม วันนี้อยากจะนำเสนอความรู้ดีๆอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่อง แพะพันธุ์ดอเปอร์ นะครับ ว่ามันมีขนหรือเปล่า นี่นะครับ ให้ทุกท่านดูว่า พวกนี้ที่เป็นแม่พันธุ์แล้วก็มีขน แต่ว่าวันนี้อยากให้ท่านสังเกตว่า แกะที่อายุ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็จะเริ่ม เข้าวัยผลัดขนอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุน่าจะประมาณ สิบ สิบ เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือน แต่พวกเด็กๆนี่นะครับ น่าอยู่ประมาณ แปด เดือนแล้วครับ อ่า ผลัดขนธรรมชาติอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ ขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยก็ จะค่อนข้างที่จะ หลุดเอง นี่น่าจะสีแล้วเขาคันนะ ขนขึ้นใหม่ก็จะเป็นขนอุยเล็กๆ นุ่มๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครได้ทำยาถ่ายพยาธิเนี่ย ขนก็จะค่อนข้างหลุดได้ดีเลยครับ ผลัดขนได้ดี แล้วถามว่าขึ้นใหม่จะมีขนไหม ขนจะน้อยมากเลยครับ คือจะ เป็นขนอุยๆเล็กๆ ขนขึ้นใหม่ก็จะน้อยมาก นี่ตัวนี้เจ้าลิตเติ้ล จำได้ไหมครับ ลิตเติ้ล ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ครับ น้องใหม่ น้องใหม่ นี่กระแต น้องกระแต ตัวนี้หัวขาวนี่ ตัวหน้าดำนี่ น้องกระรอก นี่ดูน้องกระรอกหล่อไหม ตัวเมียครับ ตัวเมียสวย น้องกระรอก เจลำปั๊มง่าย ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ท้องอยู่ ตัวนี้ลุ้นมากครับ เป็นท้องแรก เลี้ยงอยู่นาน เลี้ยงอยู่ปีกว่า นมเริ่มมีกระเปาะละ คิดว่าน่าจะแฝด เพราะว่าเป็นพันธุกรรมแฝดที่เราเก็บไว้ ตัวนี้ท้องสอง คนนี้ก็ท้องแรก โอ้ อันนั้น พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พวกนี้ก็ นี่ก็ท้องแรกครับ เนี่ย ตัวดำเนี่ย คิดว่าเร็วๆนี้ว่าจะมีการแต่งกีบอีกสักครั้งหนึ่งก่อน เขาใกล้คลอดละ นี่ก็ท้องครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดอยากได้สายพันธุ์ก็ยินดีนะครับ สวัสดีครับ